คุณคทาวุฒินะครับ ผมได้ถอดอ่า คีย์บอร์ดออกแล้วนะครับ ทีนี้ถอด power อ่าแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟเลย ตอนนี้นะครับ กระแส standby อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์สอง นะครับ แต่ผมจะลอง on เครื่องนะครับ ผ่านมิเตอร์โดยไม่ใช้คีย์บอร์ดนะครับ เราถอดออก ถ้าเปิดติดก็แสดงว่าเราก็จบที่คีย์บอร์ดอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ครับ on ได้นะครับ แต่ขึ้นภาพไหมเดี๋ยวมาดูอีกที สวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาซ่อมโน้ตบุ๊กของคุณ คทาวุฒินะคทาวุฒิ บูญชนะ ส่งมาจากอำเภอกระหนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยอาการเปิดไม่ติด อ่าเป็นโน้ตบุ๊ก Acer แต่ Acer โมเดลอะไรเปิดไม่ติดเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ คุณพี่คทาวุฒินะครับ วิธีการดูโมเดลของโน้ตบุ๊ก Acer รุ่นนี้นะครับ เป็นโน้ตบุ๊ก Acer เอ สาม หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง นะครับ เป็นขีด อาร์ หนึ่ง ดับเบิลยู ห้า เป็น Ryzen ห้า นะครับ สองห้าศูนย์ศูนย์ ยู แรม แปด จิก ดี ดี อาร์ สี่ ฮาร์ดดิสก์ หนึ่งพัน จิกะไบต์ หรือเพื่อนๆสามารถดูตำแหน่งตรงนี้ได้นะครับ เป็น Acer เอ สาม หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ขีด อาร์ หนึ่ง ดับเบิลยู หก นะครับ โอเค ดับเบิลยู หก นะครับ อ่านไม่เป็น โอเค ดับเบิลยู ห้า นะครับ ไม่ใช่ ดับเบิลยู หก ขออภัย โอเค อ่า คุณคทาวุฒิบอกเอาไปเช็คร้าน ร้านแถวแถวบ้านนะครับ เขาบอกว่าคีย์บอร์ดเสีย แต่คีย์บอร์ดเสียไม่เสียเนี่ย เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ ผมเสียบใช้ supply ตัวนี้นะครับ อันนี้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับศูนย์อ่ากระแส หนึ่งจุดหนึ่งสองศูนย์ ผมกดเปิดเครื่องนะ เปิดไม่ติด แต่ถ้าลูกค้าส่งมาบอกจะเปลี่ยนคีย์บอร์ด ทีนี้จะเปลี่ยนคีย์บอร์ด เป็นที่คีย์บอร์ดจริงหรือไม่จริงเนี่ย อันนั้นส่วนหนึ่งเดี๋ยวผมจะ test ให้ เพราะว่า ร้านแถวแถวบ้านบอกว่าเปิดไม่ติดเพราะว่าเนี่ยครับปุ่ม power อยู่ที่คีย์บอร์ด แต่จริงไหมเนี่ย เดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราไปแกะเครื่องพร้อมๆกันเลย จะดูว่าเป็นที่คีย์บอร์ดจริงไหม แต่คุณคทาวุฒิบอกว่าอาการบางครั้งก็เปิดติด บางครั้งก็เปิดไม่ติด อ่า อันนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะแกะเครื่องเลย แล้วมาดูกันว่าเป็นที่คีย์บอร์ดจริงไหม ถ้าเป็นที่คีย์บอร์ดทางร้านก็มีเลยนะครับ โอเค ไปแกะเลย คุณคทาวุฒินะครับผมได้ถอดอ่า คีย์บอร์ดออกแล้วนะครับทีนี้ถอด power อ่าแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟเลย ตัวนี้นะครับ กระแส standby อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์สอง นะครับแต่ผมจะลอง on เครื่องนะครับผ่านมิเตอร์โดยไม่ใช้คีย์บอร์ดนะครับเราถอดออกถ้าเปิดติดก็แสดงว่าเราก็จบที่ คีย์บอร์ดอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ครับ on ได้นะครับ แต่ขึ้นภาพไหมเดี๋ยวมาดูอีกที นี่ขึ้นภาพนะครับสรุปอ่า คีย์บอร์ดเสียนะครับท่านลูกค้าก็วิเคราะห์มาได้แล้วครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ อ่า รื้อทั้งหมดนะครับเพราะว่าเราต้องรื้อทั้งหมดแล้วเพื่อเปลี่ยนคีย์บอร์ดให้ลูกค้าโอเคเดี๋ยวผมจะรื้อกันเลยครับ คุณคทาวุฒิครับผมได้ถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับนี่อันนี้เป็นเมนบอร์ดอ่าคีย์บอร์ดนะครับไม่ใช่เมนบอร์ดขอโทษด้วยนะครับ อันนี้คือคีย์บอร์ดอันเก่านะครับของท่านลูกค้า อ่าอันนี้เป็นคีย์บอร์ดใหม่นะครับของทางร้านเลยนะครับ อ่ามีเลยมีมีมีอะไรเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะใส่ และวางคีย์บอร์ดใหม่ให้ให้คุณคทาวุฒินะครับและท่านผู้ชม นี้ เดี๋ยวเราจะเก็บงานให้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า หลังผมเปลี่ยนแล้วเป็นยังไงแต่ผมคง ขอใช้เวลาหน่อยครับเพราะว่าเปลี่ยนคีย์บอร์ดอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เราจะให้งานออกมาเนี้ยบก็ต้อง ใช้เวลานิดนึงครับ อันนี้ผมได้ test แล้วนะครับคีย์บอร์ดผมใช้ ตัว test ของคีย์บอร์ดก็คือผมใช้ เอส วี โอ ดี สาม นะครับ test คีย์บอร์ด ใช้งานได้ทุกปุ่ม มีรับประกันให้ได้ให้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะประกอบก่อนครับแล้วเดี๋ยวมา มา test กันอีกทีหนึ่งว่าใส่เข้าไปแล้วเปิดติดทุกครั้งไหมนะครับแล้วเป็นยังไงแต่น่าจะเปิดติดทุกครั้งครับเพราะว่า เราได้วิเคราะห์กันแล้วว่าเป็นที่ ปุ่มเปิดปิดอันนี้นะครับ บางครั้งติดบางครั้งไม่ติดนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับบางบางบางท่านคิดว่าเป็นที่ปุ่มอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับบางทีอาจเป็นที่ระบบไฟแต่ของท่านลูกค้าเขาวิเคราะห์มาแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนคีย์บอร์ดก่อนนะครับและวางคีย์บอร์ดใหม่ แล้วก็ประกอบกันครับผม คุณณัฐวุฒิและท่านผู้ชม นะครับคทาวุฒิครับขอโทษครับคุณคทาวุฒิและท่านผู้ชม อ่ะผมได้วางคีย์บอร์ดให้ใหม่แล้วนะครับ นี่ครับ สนิทนะครับเพื่อนๆดูสังเกต ความสูงความต่ำจะเท่ากันหมดนะครับเพราะว่า เราได้ ตรวจเช็คให้แล้วนะครับก่อนที่จะ ก่อนที่จะอ่ะประกอบลงไปอันนี้เป็นคีย์บอร์ดเขานะครับโอเคเดี๋ยวผมจะประกอบเครื่องเลยและ อ่า test ในส่วนอื่นๆให้ด้วยโอเคนะครับจะประกอบกันเลย คุณคตาวุฒินะครับและท่านผู้ชมผมได้เปลี่ยนคีย์บอร์ดให้ใหม่แล้วนะครับ นี่นะครับอันเก่าอยู่อย่างนี้ โอเคทีนี้ ผมจะเปิดเครื่องให้ดูกันนะครับนี่ครับ ใช้ supply ตัวนั้นนะครับชาร์จแบตเตอรี่กดเปิดเครื่องนะครับ กระแสเปลี่ยนแล้วนะ เปิดเครื่องแล้วมาสอง สองแอมป์กว่าเลยนะครับชาร์จแบตเตอรี่ด้วยเครื่อง นี่เปิดติดแล้วนะครับ โอเคเครื่องของคุณพี่คทาวุฒิก็ใส่ อ่า เอส เอส ดี มาแล้วนะครับ จริงๆ เครื่องคุณพี่รองรับอ่า เอ็น วี เอ็ม อี นะครับ ใส่ เอ็น วี เอ็ม อี จะเร็วกว่าเยอะ แต่ก็ เอส เอส ดี ก็ถือว่าเร็วนะครับเร็วในระดับหนึ่งแล้ว แต่จริงๆสามารถใส่ เอ็น วี เอ็ม อี แล้วก็พ่วงฮาร์ดดิสก์ลูกเดิมเข้าไปได้นะครับแต่ผมจะใส่ password หน่อย ผมจะ test คีย์บอร์ดให้นะครับว่าใช้ได้ทุกปุ่มไหม สักครู่นึงนะครับโอเคต่อ Wi-Fi เร็วมากนะครับเครื่องก็ถือว่าเร็วนะครับ อ๋อ จะใช้ก้นโคมนะครับแต่ผมจะ test คีย์บอร์ดได้เลยดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่า จะไปกดคืนค่าดีกว่านะครับ เคยใช้งานอะไรสักอย่าง โอเค ไม่เกี่ยวนะครับ เครื่องอาจจะดับไปตอนที่กำลังเล่น ก็เลยขึ้นคืนค่า เพื่อนๆก็สามารถ test ได้เองนะครับเขียนเข้า Google นะครับแล้วก็เขียนว่า test คีย์บอร์ดเลยครับ test คีย์บอร์ด จะมี เว็บไซต์ให้เรา test เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ผมก็จะรูดเลยนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ อ่า โทนนะครับ อ่ะโอเค ทับแพดอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ โอ้ฟังก์ชันนะครับผมไปกดโดนฟังก์ชันนะไม่เป็นไร ผมต้องกด F อ๋อ โทษครับ อ่า ถือว่าใช้ได้ทุกปุ่มนะครับ โอเคเดี๋ยวผมปลดฟังก์ชันให้ก่อนนะครับฟังก์ชันติดเยอะไป เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับตัดจอก็ได้นะครับ โอเคครับฟังก์ชัน ตัดจอนะครับเป็นฟังก์ชันตัดจอ โอเค ได้นะครับเดี๋ยวผมปลดฟังก์ชันออกก่อนโอเค อ่า อาทิเนตนะครับ ฟังก์ชันตัดทับแผ่นนะครับ ทับแผ่น โอเคเดี๋ยวผมปลดให้นะครับแล้วผม test ให้ทุกอย่าง แล้วก็แจ้งไปครั้งหนึ่งนะครับ ได้นะครับแล้วผมจะตรวจเช็คให้ทั้งหมดไมค์เว็บแคมนะครับ ลำโพงนะครับทุกอย่างเลยนะครับ โอเคได้นะครับคุณสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป และเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมนะครับมีชื่อที่อยู่เบอร์โทรของผม ไอ ดี ไลน์ อยู่ในคลิปเลยเพื่อนๆสามารถแอด ไอ ดี ไลน์ มาคุยกันก่อนได้ครับหรือโทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ สอบถามปัญหาเบื้องต้นได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่คทาวุฒินะครับที่ไว้วางใจให้เราดูแลเครื่องของคุณพี่นะครับ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม